ท่านเจ้าเหมียวข้าน้อยขอถวายของเล่นชิ้นนี้ที่ข้าสุ่มมา วันนี้เราจะมา unbox นี่แน่หมันเขี้ยว
แล้วทุกคน
สรุปมุก unbox ไปแล้วแต่ลืมกดอัดช็อกไปเลยแบบทำอะไรไม่ถูก
เอาใหม่เลยละกัน
และนี่คือกล่องสุ่ม LuLuLand
LuLu the Piggy อันนี้คือตัวที่มุกอยากได้
มาดูกันว่าจะมาตัวสุดท้ายอีกไหม และตัวแรกที่จุ่มได้ prop นางเยอะมากขนกำมะหยี่นุ่มนิ่มอีกแล้ว และนี่คือ Shooter น้องหมูตัวตึงงานวัดเลยล่ะ
ถือลูกบอลเตรียมยิงแล้ว
ตัวต่อไป Cymbal Monkey น้องหมูที่อยู่ในชุดลิงกำลังจะตีชิง ด้านหลังเขามีไขลานแบบนี้ด้วยอะน่ารักอะหุยตัวต่อไปสีน่ารักมาก secret ปะเนี่ย โอ้ยไม่ใช่ น้องคือ Balloon Clown หมูที่แต่งตัวเป็นชุดตัวตลกสดใส สีหวานมากเลย
ต่อไป Adventure King
เจ้าหมูน้อยที่มาพร้อมกับแมวบนหัว
พร้อมจะไปลุยทุกโซนแล้ว
ตัวต่อไป เฮ้ย secret ปะเนี่ย มันน่ารักมากจนเหมือน secret ทุกตัวเลยอะ
Magical Unicorn
อุ้ยน้องหมูใส่ชุดยูนิคอร์นน่ารักมาก
และตัวต่อไป แม่นางจะคิดว่าเป็น secret ทุกตัวไม่ได้นะ Fantasy Carousel น้องหมูน้อยที่กำลังขี่ม้าหมุนอยู่
เฮ้ย แล้วตัวที่มุกอยากได้ยังไม่มาเลยอะ
มาลุ้นกันระหว่างสองกล่องนี้ เอาอันนี้ละกัน อ่ะ ชัดเลย ได้เจ้าน้อง Balloon Parade มีเจ้าหมูเป็นบอลลูนละ
แล้วก็มีน้องแมวสุดน่ารักอยู่ในรถ เหลือจะเชื่อไหมอะทุกคน แต่กล่องสุดท้ายนี้อาจจะเป็น secret ก็ได้นะทะแดน มาตัวสุดท้ายจริงๆ
น้องคือ Selfie Wheel
น้องน่ารักมากอะทุกคน
เป็นน้องหมูที่กำลังอุ้มน้องแมวน้อยเซลฟี่ด้วยกัน
โดยมี prop เป็นชิงช้าสวรรค์อะ
นอนสบายสุดๆเลยมัน
และนี่คือทั้งหมดของ LuLu the Piggy จาก LuLuLand Series น่ารักทุกตัวจนมุกแบบแกะแล้วก็คิดว่าเป็น secret ทุกตัวเลยอะจุ่มน้องเขากันเยอะๆนะ